ฝนหากะยุดตกพี่น้องทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อที่เขามาหับส้มส่องบ่าวดาวบ้านนา มื้อนี้กา ได้ปลาคอโต้หนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ออกจากน้องนี่แหละน้ำน้องก็พอดีเต็มเลยสิพาพี่น้องลงไปยาม ตอนยามรีบาดนี้ ไปพี่น้องลงไปรุ่นน้ำกัน ตกหนักไอ้ลีได้ฝนนะก็ได้ จนว่าน้ำท่วมที่เบิดเทียงเฮา โอ้ยังไหลกัน เบิ่งไปเบิ่งน้ำในนาเฮาน้ำ อ้าโถ มาลุ้นน้ำกันพี่น้องสิมานบ่ ได้อีหยังอีกแล้ว เนยพอเข็มได้ปลาอยู่เนย พอเข็มได้ปลาอยู่ วันแรกเราว่าเรามาหาปลาแถวน้องหน่อยเราอะ ตัวแบกยังมาตัวน่ะ ตัวแบกยัง แบกของฝาก มามามา โอ้ยหายอยู่นี่แล้วของฝากกันไปหายต้นไดแล้วนี่ พอได้ไปเอาเครื่อง เฮ้ยเนยได้ว้าวว้าวไหมว้าวไหม มา ย่างมายังวะ ว่าแต่ ไปตาตาดีใจแท้เนย หน่อไม้อีดอกอันนี้นะ น่าแน่นเลยนะได้หน่อไม้ไม่น่าว่า ฝนบ่มีจักเม็ดแล้วปิดไฟกระจอกนะไม่ต้องเอา ได้หน่อไม้มา
โอ้ย
ฮะ
กับบักหอย กับเห็ด
เบอร์ เอามาใหายกลางทางเลยบอกแม่น้ำกำลังสิลงไปยามต้นก็มันนี่สิบกลับไป เปิดบังดูลูกเปิดบังดูเฮ็ดหยังอันเนี่ยนะ ไผเอามาใหายนี่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
เออ
พ่อใหญ่บ่
อืม
อ๋อ
บักหอย
อ๋อได้บักหอยมา โอ้บักหอยหน่วยใหญ่ๆเลย อ่าใส่หลับเท่าเด้เบิ่งดูเปิดเบิ่งดูลูก ได้หลาย แบกขึ้นมา
เรา เนี่ยเฮาเฮ็ดว่าทีมก็จ้าง
<laughs> ข่อยดีใจข่อยดูว่าเฮ็ดหวังเลยมาตัวข่อยข่อยจะทีมคันจ้องเลย กำลังดีใจเลยเอ้ย ใช่เบิ่ง โอ้ได้กระปูกับบักหอยเออ
กับเพชร
ใส่กระตาไว้ ป้าบักอ้อยกับว่าพากินหมูแรงโอ้ป้าโถ
กับบักทิน
มากระทินน้ำ ปะเอาเอาเอาเปิดออกปากทุ่งนี่ พยายามอันตอนยามลีเฮา หอยไว้ก่อนเขาสิ
สวัสดีป่าลุง
โอ้ยเสียงเขียนสนาห้องแบบแบบแบบ กำลังร้องเพลงดีใจ ไม่น่าจะถิ่มข้าจ้องมาเลย <laughs> เอ็ดปวกว่าซานหมอยถิ่มข้าจ้องรถหวยทางนี้
จะถิเงินได้ไหม
หมอยถิ่มโลกนี้แหละ
อันนี้จะเห็นกันดีไหมเอาเอ๊ะ
<laughs> ฟงวับแล้ววะ ตะกี้ข้างขั้นจ้องมาอยู่ งัวกระเตรียมสิเขาคอกพี่น้องเอ้ย เอาเอาผัดย่างมาย่างดิเหี้ยว
ไป
คอก
หัว
พูดว่ากูพายยังนั่นนะ
ไปชวนให้กินนะ
เออ น่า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 
ไปไปไป
ไปไล่กดมัน ไปไปหุยหุย
มันเหลืออีสานเงินจ้ะ
เนย พักพอเข็มได้ปลาคอได้ตัวหนึ่ง
ใส่
มันเต้นออกจากน้อง
มันได้เยอะเออได้เยอะ
ได้อยู่ ได้ตัวหนึ่ง คนกับพอดีอยู่ตกป้าเสียงน้ำหวยเลยไปจะไปจะไปเล่นแท้อหลีบ่ออกมาเนาะ
เสียงผล
เสียงน้ำหวยเลยนะ
ว่าไปเบิ่งว่า
มันคำแล้ว โอ้ยายได้อ่อยมาบ่ อืม
บ่เคยได้หนึ่งซ้ายกูหนีได้อยู่เทียงกับมี
อ๋ออยู่เที่ยงก็มี
มีหาหน่อไม้แต่บุเอามา
อืม อืม
เขาว่าเขาเก็บกัน เขาอย่านี้มาสิกันเนี่ย
<laughs> เออ นี่แหละง่วงก็อิ่มแน่แล้วพี่น้องเอ้ย
เจ็ดโตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ด ของน้อง
พาพี่น้องลงไปยาม โอ้น้ำเต็มให้หน้าเลยเห็นปะ
ตกข้าวเดียว
มันเม็ดใหญ่
เขา หนาว
ใครแต่มีคันจ้องพอเข็มบอกเอาคันจ้องไปน้ำเนยพ้นสิตก ใครแต่เพิ่นเอาคันจ้องไปน้ำ
เข้านะพอจะเปิดจะเขาโอ้ยตกอันเศร้าให้คอยแน่คอยแน่
<laughs> พอฝนตกมาน้ำอยู่เที่ยง ไปทางนี้บ่
แม่ให้หน้าต้นขาด ให้หน้าต้นขาด
ให้หน้าตัวได้ขาด ถืออันนี้
ข้างไก่นะ
ห้างไก่ มันสิบ่ออกบ่แม่ พ่อปู่เป็นคนสานเนี่ย ไป ไม่ยากกับต้นเปียกโหพี่น้องเอ้ย ฝนตกเฮ้ย แน่มันสิมืดมากอีกแล้วนี่ มันสิตกอีกรอบแรง
เราไม่ได้ไปโรงเรียนดอกเราไม่ได้เบิ่งหนังดอก
โอ้ยแต่เบิ่งอีดอกแมลงข้าฝ่าบ่ห้อง อืม โอ้ยแม่เสียดายได้แม่เอ้ยสะดุ้งเฮา ยังพันแล้วพ่อปู่กำลังหิดค้ามันหาย ป้าป้ายางก่อนปุ๊ป้าลงให้หน้าปุ๊
ถ้าขอซื้อแม่ซื้อด้วย
นั่นนะเอามา
นี่ถือ
ไป
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าอยู่แล้วเราจะลากเสือเพียให้นายมางุมให้
พระราชว่าพระราชบอลได
เสือเพีย เสือเพียให้นายมางุม
อืม
เอาแบบเต็ม
เต็มให้หน้าเลยน้ำกับพวก อ่างแน่
โอ้ยน้ำจะสมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว่าเขาจะเออ
งูนางูหน่อยนะมามาเขามาต้นได้ให้ต้นไหลออก
อืม
จะเบิ้ง
โอ้น้ำลายตาตาเลย
ไม่ได้อย่าเหยียบนั่นเลยนะ ถ้าพละนั่นนี่แหละ
ลมบ่
นั่นนี่ซื้อ ก็รัก
<laughs> อาพิษกันอยู่กลางไหหน้าสรุปเลยพี่น้องเลยเฮาน่ะเป็นคนเห็นปลา เฮาปะท้องกากากอยู่ บ่ได้เพิ่นเอาอันนี้มาใส่เอาแบบว่าบ่ทันมันพี่น้องไปก่อน
ลงหุ่นแหละ
ปะ นี่นะมียุบอยู่ปลาซิวแล้วมันท้องอยู่ มันรออยู่ มาช่วงอันเข่าออกเพิ่นแห้งกะไร มันสิมาท่ออยู่นะ น้ำไหล
คือให้จะเบิ้งขาวอมเวงจนตกไปละ
เอาย่างก่อนสัญญางก่อน
แดงนี่นะ แดง
ป้าโถเสียดายดิ
ตัวใหญ่ดี ปลาดุกก็มีวะ
โอ้ย มีหัวปลาอันสะโดพอแหละ มีหัวปลาโดพอแหละ
เขาจะตกแกก็ดิเฮ้ยอีสั่งให้เป็นสอง
โอ้ย
มันมีพี่บ้าให้นี่แหละลากกูหมู
โอ้โหว่านะพักอีตบขึ้นมา ให้หน่อยนะบ่ปันไดพี่น้องมาให้ใหญ่นี่พี่เอามาเขาอีกสิได้ฉีดยาอีก ไปไปไปย่างย่างสิบ่ทันปลาบ่ เล่นเลยบัดนี้
แค่นี้เลิกเลยเบิร์ดเลยคอยกวดได้คอยใช้น้ำมันนี่คอย
อืม คันเวิร์ดนี่งามเขาก็จางเลย
เขาบอกว่าเลิกสีเขียวขึ้นมาหรอกถ้าเตี้ยอยู่ก็จะไม่ได้สีเขียวสัก
บ่แล้วเขาอันหน้าติดกันค่ะมันผันอันมันมันบ่ได้กินได้ มากินแต่ให้ใหญ่นี่
ป้าแม่
ฮะ
กลับขึ้นแล้ว
ปลากับขึ้นเลย ยามนะ มันบ่อยากให้เฮากินมันบ่อยากให้เฮาได้
ปาดหนักยังวะ
นี่ก็คอใหญ่แล้วมันลุกไปอยู่
<laughs> ปลาคอใหญ่แล้วพอคิดว่า
มันจะเกะ
อย่าพาอย่าพาถิ่มลงก่อนถิ่มลงก่อน ต้องไล่แต่พื้นนั้นพี่ลง อีหยังอะนะ หอยเชอรี่ อ่าตัวนอนบ่
หอยซาระ
อ่ะไม่ใช่อันดับเท่าฮะ
ให้สลีบ่นี่พ่อ
หอยซาระ
ห้าบาทเ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อมันชิมาล่างยังบ่นี่มันอึดบ่ละบ่เดี๋ยวนี้
ตะกี้จะ
ป้า
จะอัดไว้บ่นะ อืม
โอ้จะตกใจ
ป้าเธอเธอสิลุ่มลงมาเลย พี่มันไล่หนี้เบิดเนาะ เธอสิมาใส่ในนี่บ่นี่
อืม
เอาก็เดี๋ยวว่าใส่ให้เทิงผู
โอ้
มันหน่อยโพด
เออ อะไรคือเก่าเดี๋ยวแล้ว
กอกได้คือเก่าบ่ มันปากน้อยเขาบอกเอาตัวใหม่ แรงค่ะบ่ได้เพิ่นไปหายิงกบ โอ้มันน้อยเนาะ
แม่งว่าตัวใหญ่อยู่เฮือนแล้ววะ
ลองมึงดู
พอดี
กำลังแปลงกัน ปล่อยปลามันไหลกลับคืนนะพี่น้องถ้ามันลงก็ลง ลงเลย ไหลขึ้นบ่ได้ อืมเขาหน้าหาใหญ่เฮา บอนหน้ากะหน้าบอนบางกะบาง ปุ่นแม่ปุ๋ยกับมานํ
มาอยู่แล้ว
ยังกินดอกแรกแรก
หัวเป็นปลาเขาใหญ่ไปจักเลย ฟูด แหงว่าแหงก็คือ
เป็นไงก็คือกว่าหมู่
การแสดงล้วนๆเอาไปแสดงหนังน้ำเน่ เอาละบัดนี้
โอ้น้ำมันลีนเป็นเมือกเป็นเมือก อยู่นี่บ่มีหยังมีแต่พี่ ป้าน้ำมันลีนมันดูเป็นเมือกเป็นเมือกอยู่ อยู่นี่บ่มีหยังมีแต่น้ำมันลีน
มีปลาด้วยค่ะ เอากระตาไปเบิ่งเลย ใช่ปะ
ยังสงยังไง
ฮะ ถุงเปล่าสิ โอ้ยถุงเล็กตะปู มันถุงเปล่าเลยจะไปทิ้ง
เอาน้ำมันลีนมาใส่ขาวว่านเนี่ยมากวดเผียลง
อืม
มันเลยไม่มือมันมาอยู่ดีเบิร์ดน้ำมันลีน
<laughs> มาฆ่าบนนี้บ่
อืม
ตอนจะมานะมันมาท่อบ่ปลาคอนะ
ตัวนี้
เออ
มีหยังเลยมีหยัง
บ่มีหยังบ่บ่
มีแต่กุ้ง
เทเอาดู บักหอยบักหอยเลย กระปูเลยเอาให้แม่น้ำ
มีอย่างดอกปลาลงทันลง
ปลายังพันลงเนาะ มีอยู่เอาแม่บักหอยน่ะเลย
ไอ้
กุ้งยังมีเลยนี่
เอากระซ้าปล่อยมันไปเลย
กุ้ง พ่อกระเทินเนาะ หอยเชอรี่
อืม
สามหน่วย คุบลงน้ำคือเก้ากุ้ง ปลูกพี่น้องเลย ไม่ยาก คิดว่าสิมาน ประมาณเป็นได
ล้างมือ
ประมาณเลยแหละประมาณประมาณเป็นได
บ่ทันเอายามมันลงเนาะมันลงกับเดือนเก้าเดือนสิบพูนเดือนสิบเขาเขา
อืม
กินเกสรเขาแล้ว
แม่น ช่วง
ปลายังสิมาลงยามนี้นี่จะมันสิขึ้นนะ
เธอยังมืดฝนมาอยู่ได้อ
บาดแมงเอียงวะแมงน้ำมั่ว
ก้อนเท้านี่ก็เก่งเนาะเพื่อสีดำแล้ว
น้องจะคล้องมาครับ
เออยังจะคล้อง ถู
นี่หัวดักต้องตกอ่ะ ตกน้ำ
ไปพี่น้องเอ้ยขอบคุณที่ติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยไปพอกันใหม่คลิปหน้า
ตกน้ำ
นี่แต่อยากยิงอันนี้ก็ได้โพดโพลาย
<laughs>
รับไม่ได้อะคืออะคือ
คือคือคือ
ปิ้งอีกแล้ว